สามกรอบ น้ำยำสามกรอบเดี๋ยวใส่ไปในถุงผักนะพี่นะใจเย็น
ได้รอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงพี่ใจเย็น
ครบแล้ว
ครบอยู่แล้ว
อ่าไหนผักสามกรอบใส่ไปในไหนนะ ใส่ไปในนี้
เอามัดมัด มัด
มัด เขาบอกให้มัดเลย
เดี๋ยวดูเช็คไอ้อะไรไม่ครบอ่ะ
ของพี่มีอะไรมั่งเจ๊เจ๊มีอะไรบ้าง
สามกรอบชุดหนึ่งปลาดุกฟูสามสิบชุดหนึ่งสี่สิบชุดหนึ่ง
อย่างละ อ๋อปลาดุกฟูสี่สิบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูทำสี่สิบก่อน อ่าเรียบร้อย นี่ผักน้ำยำยังไม่ครบ
น้ำยำยังไม่ครบพี่เดี๋ยวก่อน ไอ้นะมึงนี่ก็มึนไปหมดแล้วมึงกลับบ้านไปเลยดีกว่ามา
อ่ะมัดแล้วก็ส่ง
เอายำปลาดุกฟู สี่ชุด แล้วอีกสองชุดใส่มะม่วงหิมพานต์อย่างเดียวก็อีกสองชุดเอา
จ้า
เค็มมะม่วงหิมพานต์แล้วก็กุ้ง
จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ครับ
จัดให้รอแป๊บนึง
นั่นแหละส่งให้พี่
เรียบร้อยส่งแล้วจ้ะ นี่สี่สิบบาทชุดหนึ่งก่อน
น้ำยำสามกรอบอยู่ในถุงผักพี่นั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้สี่สิบบาทเลย
เห็นขายรีบจอดรถเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเห็นเห็นในเพจหรืออะไรสักอย่างลง
คนไปลงกันเยอะไงแล้วเพจเขาก็ตามมันลงนะ
ค่ะ อืม
พวกเพจ
บอกต้องจองก่อน
<laughs>
<chuckles> คิวเต็มตลอดเลยค่ะ วันนี้โชคดีนะ ได้ได้ของไปทาน
อ่ะนะ แล้วก็มีสามกรอบชุดสามกรอบกับปลาดุกฟูหนูจะไปด้วยกันนะพี่เนาะ
ค่ะ
ใส่ถุงไปด้วยกันได้ไหมสามกรอบปลาดุกฟู
แยกเลยก็ได้
ไม่สี่สิบแยกไปให้เขาแล้วไง เขามีสี่เขามีสี่สิบชุดหนึ่งแยกไปแล้วเนี่ยกำลังทำให้เขาอยู่ อ่าแล้วก็ปลาดุกฟูชุดสามกรอบชุด
ให้ไวให้ว่อง ให้ว่องให้ว่อง ปากดี
อ่าแล้วนี่ชุดหนึ่งลง ได้มาก เดี๋ยวของหนุ่มรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง
ได้ครับ
ค่อยอธิบายใหม่ งง